สวัสดีครับ หลังจากที่ผมสอนลงLightroom ไปแล้วนะครับ ผมจะมาสอนลง Photoshop ต่อนะครับ นี่นะครับ คลิกขวานะครับ Extract File here นะครับ รอมันแตกไฟล์นะครับ พอ รอสักพักนะครับ ให้มันได้แตกไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอแตกไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ นี่ครับ เห็นว่าโฟลเดอร์1 Setup โฟลเดอร์2 Crack โฟลเดอร์3 Update Manage Product โอเค ให้เราเข้า Setup นะครับ ที่ผมมาสอนนี่ไม่ใช่เพราะ ผมสนับสนุนของก๊อปนะครับ แต่ผมอยากให้คนที่ เริ่มฝึก ได้ลองใช้ดูก่อนนะครับ ได้ลองใช้ลองฝึกดูก่อนนะครับ ตัวPhotoshop ผมก็มีตัววิดีโอสอนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ผมได้นะครับ หรือใครอยากได้ลิงก์ดาวน์โหลด Photoshop นะครับ inbox เข้ามาขอที่ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ให้ข้างล่างนะครับ สามารถเข้ามาขอได้เลยนะครับ ไม่ห่วงนะครับ วิธีการลงก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ กด Setup นะครับ อันนี้ไม่ต้องรอแตกไฟล์แล้วเพราะเราแตกข้างนอกเอา เนี่ยครับ ที่การลง เหมือนเดิมนะครับ โอเค พอดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะ install ให้แบบที่เห็นนะครับ แต่ของผม install แล้วนะครับ โอเค พอ install เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราก็มาที่ crack เหมือนเดิมนะครับ แตกไฟล์ crack ทำเหมือนเดิมเลย นะครับ มาตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก ก็เลือกเป็น นี่นะครับ Photoshop CC 2015 เสร็จปุ๊บกด Paste แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาในแฟนเพจได้นะครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะตอบนะครับ ขอบคุณครับ